เสียดายเมื่อกี้นี้กัดแล้วมัน คิดว่าไอ้นี่กัดปุ๊บมันตึกอยู่กับที่เลย ที่ไหนได้ปลา เวนเอ้ย ตามมานี่ อุ้ยกัดดี เอาติดกระสอบอีก เห็นไหม อุ้ย โดนตัวใหญ่ด้วย กระดี ไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะกระดีไซโลเลย กระดีจะเต็มก็ผม บอกแล้วปักเดียว เป็นโลเลย นี่ครับ กระดีจะเต็ม บิ๊กวันอุ้ยหลุด โอ้โห บิ๊กวัน กระดีจะเต็มครับผมฝากไว้ด้วยลมแรงๆซัดเลยบอกแล้วมันน่ามีตัวครับลองใช้ดู โอ้โหบิ๊กวัน ไปไหน เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ <laughs> กระดีจะเต็มครับผมลมแรงมากเลยวันนี้ก็เลยพื้นที่แบบว่า มันพอที่มันจะลากได้ครับเนี่ยครับ กำมือไม่มิดอ่ะ กำไม่มิดเลย นี่ ใหญ่ ตามมาหลายตัวครับมันกัดแบบตึกมันกัดแบบเหมือนปลามันเคยโดนอ่ะตึกแล้วแบบ ปึ๊กเลยวิ่งเลยโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ากระดี่จัดเต็มครับผม ยอดมากครับลมแรงต้องใช้ของมันต้องมีครับเหยื่อราคาเบาๆครับตัวหนึ่ง30 บาท35 บาทครับผมได้ปลาไซส์นี้ก็คุ้มแล้ว <laughs> ปลาช่อนโลเป็นร้อย <laughs> สุดยอดครับผม